ชอบกินแบบเป็นหมาครับคุณผู้ชมรู้ว่าเป็นอะไรอ่ะไม่รู้ว่าพี่เป็นอะไรไม่ชอบกินเนี่ยกินงั้นแล้วกินเงี้ย อ้าว เพื่อคนรู้อ่ะผมทำได้นะ อ้าว เอาไงปะ พี่ถ่ายคลิปอยู่อ่ะกินปะ กินปะมันกินไม่ได้นะแต่น้องไม่ต้องกินอ่ะพี่ยืนนอนไม่กินเหรอ โอ้ยเข้ามานี้ก็จะมาทำการแบบว่าพี่เนี่ยเห็นไหม พี่จะมาทำการกินอาหารโชว์น้องๆนะดูเป็นอาหารที่อร่อยมากอ่ะ พี่กินเป็นกินประจำอ่ะ ไอ้เฮียเนี่ย เนี่ยดูดิครับท่านผู้ชมครับดู เนี่ยไอ้เฮียอย่างอร่อยอ่ะท่านผู้ชม อยู่นะพี่กินโชว์นะ <coughs> พี่ได้กินกูอ้วกไอ้สัส ทำมาเก็ตหงแกงก็เลย พี่กินเป็นประจำอะที่บ้านพี่นะพี่ พี่ซื้อกินเป็นประจำอะไอ้เฮียไม่ไม่เคยเจอที่ไหนอะ เนี่ยโอ้โหอย่างอร่อยอะ เอ้ย เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยเทไปเลย อร่อยแน่ไอ้โห เอา โอ้โห คุณแบบครับ ไม่เคยกินเลยอ่ะเนี่ยกินที่ นี่ครับเอากินบนดาดฟ้าใช่ไหมเพื่อน นี่คือ นี่คือถนนพี่ที่ทางเองนะครับแบบว่าพี่กินคนเดียวอ่ะ พี่ก็ชอบกินอะไรแบบแบบนี้แบบว่าแนวสบายสบายบ้านพี่อ่ะ เนี่ย ชอบกินแบบเป็นหมาครับคุณผู้ชมรู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ อือ อ้าวอ้าวอ้าว ไม่รู้ว่าพี่เป็นอะไรไม่ชอบกินเนี่ยกินงั้นแล้วกินเงี้ย อ้าว เพื่อคนรู้อ่ะผมทำได้นะ อ้าว เก็บเก็บ อร่อยมากครับโอ้โห อยากเอาไปยังกลางโคอ่ะ บอกกับว่าพี่นะพี่กันหืม สุดยอดอ่ะ หืม นะ อุ้ย อุ้ย อร่อยมากครับ โอ้ย พี่พี่ไปเลยนะไปไปทางโอเคครับ พี่พี่เคยเห็นคนกินข้าวแบบนี้ปะ ไม่เคยเหรอผมมันเป็นประจำเลยอะผมกินแบบเนี้ยอร่อยมากนะครับ เอาไหมครับ อุ้ย เนี่ยน้ำปลาเน้นๆนะครับท่านผู้ชมครับดู โอ้ ให้น้องๆกินนะครับ อ้วกทั้งคลิปอะเดี๋ยวเราไปเราไปชวนพี่เขากินแล้วไป วันนี้เราจะมาชวนพี่เขากินวะพี่เขาอร่อยมากพี่กินไหมพี่ ไม่กินเหรอเดี๋ยวผมกินให้ดูได้นะ ออกคลิปด้วยวันเนี้ยพี่ดังแน่ช่องช่องผมดังอะ เนี่ย เฮ้ยผมผมคิดที่ผมจะกินผมก็จะตายแล้วอะ อือหือ ของมากพี่ จะอ้วกแตกกู กินได้ไงวะขี้ดงขี้ดินเต็มไปหมดอะไอ้เหี้ยตรงเนี้ยอร่อยมากนะครับแต่เราก็จะกินให้เพื่อนให้น้องดูอะ เนี่ยเราจะอดทนกินนะเพื่อคนดูอะ ถึง ถึงเราจะเป็นโรคอะไรแล้วแต่เราจะกินให้น้องๆดู นี่นะครับ ถามว่าเอามาทำไมไม่ต้องไม่ใช้นะครับเอามากินตรงนี้แทนเนี่ย เป็นไงวะแปะมันดูมันเท่ปะ เท่ไหมเออ ผมมากินเป็นประจำเลยนะ ก็ไม่อยากจะคุยอะ เนี่ยมันจะมารีวิวสถานที่กว่า หรือเป็นนกเป็ดยางนะครับหรือว่าที่พี่เลี้ยงเป็นประจำอะพี่ให้หามันอะไรเงี้ย มึงกินได้ไหนน้องเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมากินเป็นประจำแบบว่าพี่เป็นคนชอบเท่ไง คนเท่อะไรเงี้ย เนี่ย ว้าว ตายซะมั้งไอ้เหี้ยกลับบ้านไปอะกดตรงตายแน่ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากครับ มันไม่การรีวิวอะไม่กี่นาทีแล้ววะ ห้านาทีอยู่เลยโอ้ย ถ่ายตั้งนานอะนะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเราอร่อยมากนะ ไปเดี๋ยวเราไปชวนน้องเขากินอะข้างล่างอะ น้องเขากำลังขึ้นมา น้องกินปะ พี่ถ่ายคลิปอยู่อะกินปะ กินปะมันกินไม่ได้นะแต่น้องไม่ต้องกินอะพี่ยืนนอนไม่กินเหรอ เออไม่กินเหรอ พี่ครับพี่กินไหมครับ ผมถ่ายคลิปอยู่พี่ ใช่ครับ เอาแล้วเรื่องอะไรเหรอ เราเจอเราเพื่อนเราเจอเพื่อนรักนะครับแบบว่าที่ไม่ได้ที่ห่างกันมาสองปีอะเราไม่ได้เจอเลยนะเราเพิ่งมาเจอกันตอนเนี้ย นะครับผู้ชม กูไม่จะให้ใครกินอะ ตอบไปก่อนเดี๋ยวไปเก็บของก่อนนี่เฮีย
Six hours later.
เราเจอน้องโชคดีที่เขาจะให้เรากินของอร่อยอะ น้องครับน้องน้องกินหน่อยปะ กินหน่อยได้ปะ พี่ทำให้น้องเลยนะน้องพี่ตั้งทำตรงเนี้ยกินปะ ไม่เอาเหรอเฮ้ยเอ็งต้องกินนะ อะไรครับมันไม่มีใครกินเลยอะ พยายามมากินได้ปะ
ไม่ได้
มัวเขาจะต่อยเราปะ
โดนไล่ด้วย
ใช่เหรอ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย พี่พี่ครับ พี่พี่กินให้ให้ดูกล้องหน่อยได้ไหมครับ กินได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
อ่าผมผมทำให้พี่เลยอะผมผมทำงูนอะ
ผมปีหนึ่งครับ
อ๋ออ๋อน้องน้อง เอ็งกินให้พี่หน่อยได้ไหมเอออย่าเลยมันกินไม่ได้ <laughs> พี่พี่เล่นไปงั้นแหละเออ ทักทายหน่อยชื่ออะไร
นายธนาธรเต็มไพครับ
อะไรนะ
แชมป์ปวชหนึ่งครับ
โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ เขาน้องคนนี้สุดยอดมากเขาเป็นน้องรักผมเลยอะใช่ปะเองเป็นน้องรักพี่ใช่ไหมที่พี่ที่พี่เจองั้นอะแล้วเองให้ให้พี่ซื้อขนมให้อะสิบบาทอะ ผมอะ น้องเขามีพระคุณกับผมมากนะครับ พี่กินให้น้องดูอะ เนี่ย น้องต้องกินแบบนี้ถ้าน้องไปไหนนะ น้องต้องกินแบบพี่แหละเพราะว่าพี่มันเป็นตัวตัวจี๊ดอะนะครับขอบคุณมากครับ เนี่ย ยังไงนะครับ อร่อยสุดยอดอะท่านผู้ชม และนี่ก็คือการตีลังกากิน อืม นี่การตีลังกากินนะครับท่านผู้ชม เอาหมดละไปหมดละชีวิตกูอะ สำหรับคลิปนี้เราก็ดีใจนะครับที่เราได้มาทำให้ทำความสามารถพิเศษแบบว่าเราไม่กลัวเลยนะครับ เหี้ยเข้าหน้ากูปะ เนี่ย <laughs> เฮ้ยเข้าหน้ากูสิวขึ้นมั้ง ถ้าน้องๆชอบน้องพยทำตามเลยนะแบบว่ามันมันก็ไม่ผิดกฎหมายอะไรอะถ้าน้องชอบอะแบบมีจิตใจงดงามอะ มองคุยไอ้สัตว์ มึงมาเหอะไอ้เหี้ย ไหนวิไลเนี่ยกูกูได้หมดทุกคนน่ะยามเยอะมึงได้หมดอะมึงถ่ายยามดิไอ้เหี้ยมองกูอยู่นั่นน่ะ ถ่ายดิซูมไปด้วย มองกูจังเลยไอ้เหี้ยเห็นกูดังไหนแล้วก็มองยังนะไอ้เหี้ย กูไม่อยากจะคุยนะว่ากูหล่ออะไรเงี้ยแต่ก็คุยหน่อยแล้วกันมันเป็นสไตล์กูอะ น้องครับ น้องจำพี่ได้ปะ เอ็งกินเอ็งกินให้คนดูหน่อยดิว่าเอ็งกินได้อะ
ไม่กินดีกว่า
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่น้องน้องเขายังรู้ว่าเราไม่กินอะ กูอายนะกูทำอะไรแบบเนี้ย สิบนาทีละยังมันสิบนาทีเป๊ะปะ แล้วก็ต้องมาตัดออกประมาณเหลือประมาณสักหนึ่งนาทีอะไรเงี้ย กูตัดคลิปอะใช้เวลาสองชั่วโมงอะตัดเหลือหนึ่งนาทีอะแบบว่าห้าห้าสิบชั่วโมงใช่ไหมกูตัดเหลือหนึ่งนาทีมึงคิดดู ไปคลิปไป ก็สำหรับ ก็ขอครับก็ถ้าชอบวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ คำสุดท้ายอะเพื่อทุกคน คุณครับไป